เอาแล้วครับผม ลานคำบง ยกก่อนหมู่เลยเฮา ผมได้ยกบ่หัวหน้าเนี่ย
แม่นครับผม
โอ้ นี่ครับหัวหน้าน็อต หัวหน้าน็อต เขตได้เฮ้ย เขตเฮาไหม จำบ่ได้ 13 นี่ครับ คันแรก คันแรกแหกหมาน ประเดิมเลยครับ ฤดูกาล ผมมาฮอดพอดีครับ เนี่ยก็สิประมาณ 4 โมงแลงเนาะ อาจจะเหลืองๆ แน่นะครับผม รถก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วนี่ เนี่ย นี่ครับ โอ้ ร้านนี้ฮอตฮิตครับ อ้อยสดครับแรกๆ นี่ หลังๆ นี่เป็นอ้อยไฟไหม้ ครับ ลองเบิ่ง เพิ่นว่าแมคโครชุดนี้ชุดใหม่ว่าซั่น โอ้ แต่ว่ารถ 10 ล้อไหม อันนี้เพิ่นยกวันที่ 3 นะครับนี่ วันที่ 3 3 ธันวา อ๋อ รถคันนี้ไหม หล่อเหลาเอาการเลย 360 ครับ 360 ปีเก่าอยู่ หล่อเลย หล่อๆ เลยครับ เอา ยกแล้วครับผม ยกยัง คือของสลิงมาละได้อยู่ เอา มาเปิดร้านซอยเพิ่นครับ <laughs> มาเปิดร้านนำเพิ่น เอา ยกแรกแหกหมาน ไป อ้าว ไปแล้วครับ ก้อนแรกของฤดูกาล เออ คันที่ยกก็เป็นแคทนะครับ แคท 320 GX นะครับผม เอาเรื่อง เอา คือใส่ข้างหน้า โอ้ กระบะมันสั่น รถพ่วงมันมีโรลบาร์นะครับ โอ้ ยกก่อนหมู่เลยครับ มิตรผลกาฬสินธุ์ ลานคำบงนะครับ เขต 13 ห้วยผึ้งนะครับ โอ้ แต่ว่าลูกเหนียว แต่ว่าคือบ่มีโรลบาร์เนาะ เอาครับ บ่รู้ว่าแมคโครเพิ่นเคยยกบ่เนาะ นะครับ หัวหน้าขึ้นไปเปิดงานเลย หัวหน้าน็อตนะครับ โอ้ มีของแท้มานำครับ เดี๋ยวรถไถ น่าจะเป็นของเสี่ยป้อมหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามัน TT 4 5.0 พลัส เอา ก่อนแล้วเอาขึ้นไปแล้วครับ อาจจะช้าแน่หน่อยครับ เปิดงาน เป็นเรื่องปกติ เอา ยกก่อนใครเลยครับ ลานคำบง มิตรผลกาฬสินธุ์ โอ้ พ้อตัวแรงอีกแล้ว ยังไม่ทันได้ไปเยอะตัวแรง มาแล้วครับท่านป้อม โอ้ มันใส่มาหลายเลย TT 4.50 พลัส เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับ ของนิวฮอลแลนด์นี่สุดยอด นะครับ สอนงานกันนำนะครับ ครั้งแรกนี่ ครั้งแรกนี่ นี่ครับ ก้อนที่สองของฤดูกาล อ้าว มาเปิดงานนำเพิ่นครับ เอา หลุด หลุด <laughs> เอิบ ก้อนหนึ่งน่าจะ 3 ตันถึง 4 ตันนะครับ ว้าย ไปท่อไอเสียก็เท่แท้เฮ้ย ฮะ ไปท่อก็เท่เลยนะ เอาอีหยังซุบใส่น่ะ <laughs> เฮ็ดไปตัวทีบตัวแดด ฮะ
เอาคู่กับนี่เลยนะ
<laughs> เอาเบิ้ลมันก็ได้ เบิ้ลมันก็ได้ มันดังได <laughs> เอาผ้าพักออกบ่นี่ บ่ได้เอาออกบ่ ผู้ใดเฮ็ดเวียดให้นั่น ผู้ใดเฮ็ดให้นี่สีนี่
โอ้ย
โอ้ กลับล้อบ่นี่ กลับให้หยัง
อันยามไปปะยางเลยพอได้มา อันนี้เนาะพี่ มันแพงแล้วว่ะ
อ๋อ เลยเอาเข้าข้างใน <laughs> เฮ็ดไปตัวทีบตัวแดด ใส่มาหลายแท้ โอ้โห โอ้ มึงครับ คันนี้หน่อยไหม บ่ 10 ตันพุ่นบ่เนี่ย TT 4.50 พลัสนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของนิวฮอลแลนด์เลยก็ว่าได้ครับคันนี้ เอามาเปิดงานเป็นคันที่สอง มันจะยกล้อดิ ฮะ ยังบ่ละ บ่ละจูดอยู่ แท้เท่ อีหยังวะเนี่ย ฮะ อะไรก่อน เลดเข้าใจอยู่ อีหยังมันน่ะแหม ฮะ แห้งบ่รุ่นนี้แห้งบ่ รายการอยู่ได้เนาะ โอ้ โทรศัพท์ไหม แล้วจับโทรศัพท์ก็เท่แล้ววะ โอ้ย มันติดกาวไว้เลยบ่เนี่ย
ขันน็อตอยู่
ขันน็อตเลย โอ้ เสบียงเพียบ นี่ครับ มาขายอ้อยต้องมีเบิดได้เลย เป ผ้าห่ม เอาไว้อยู่บ่ผ้าห่ม โอ้ มีฮอดม่าน มีฮอดม่าน โอ้ แน่นอนเลยว่ะ ได้การ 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 อันหยังกันน่ะ
คันไหน
แบกขึ้นเอาบ่
คันไหน
ฮะ
คันไหน
นั่นแหละ เอาให้หยัง
เอาไปแบกเขาขึ้นเล่าละบาดที่นี่เรือบ่ลง
โอ้ โอ้ เออ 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 โอ้ย มีฮอดเลื่อย มีฮอด มีทุกอย่างเลยเว้ย ไป ไป ไป
เอาไปตัดลำเล็กเลย
ไปครับผม คันที่สอง